Kisu หรือ Kisu นะครับ Inu ตอนนี้ ถ้านับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการซื้อขายเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้บ่งบอกถึงอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาถึงเหรียญ Kisu INU นะครับ Kisu INU นะครับ เป็นเหรียญที่ยังไม่ค่อยมีกระแสดังมาก แต่ผมเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ วาฬเนี่ย คอยจับจ้องแล้ว นะครับ และมีโอกาสนะครับติด top three ที่จะเข้ากระดาน Binance ด้วย นะครับ แต่เรายังไม่เห็นการขยับราคาครั้งใหญ่ เอาแหละนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Kisu INU นะครับ มีการซื้อขายเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นถึงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย นะครับ สี่สิบ ดอลลาร์ที่ ศูนย์แปด ตัวนะครับ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap นั่นเอง นะครับ ฉะนั้น Kisu Inu นะครับ ในวันนี้ข้อมูลที่สำคัญคือมีวาฬ Ethereum หนึ่งพัน ที่เป็นเจ้าประจำ ในการช้อน Kisu Inu ทุกจังหวะ เวลา นะครับ ก่อนหน้านั้นมีการช้อนเนื่องจาก เอ็น เอฟ ที World นะครับ ที่ ที่เกิดขึ้นนะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นวาฬ และในเดือนธันวาคมนะครับ มีการกระตุ้นครั้งใหญ่คือวาฬมีการเข้ามาซื้อไอ Kisu Inu เนี่ย เนื่องจากมีวิดีโอเกี่ยวกับโปรเจกต์ K นะครับ ที่จะเริ่มขึ้น เขาเชื่อว่าเป็น Metaverse นะครับ ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องของ Metaverse เนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อยปี สอง ปีด้วยกัน นะครับ แต่เอาล่ะนะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ Kishu เนี่ยเนื้อหอมขนาดนี้ ฉะนั้นวาฬตัวนี้นะครับ ชื่อวาฬ Ethereum หนึ่งพัน นะครับ เป็นวาฬที่ตัวเดียวกับชิบะ นะครับ และการเข้ามาซื้อครั้งนี้ทำให้ Kishu นะครับ ติดกลายเป็นเหรียญในเครือข่าย Ethereum นะครับ ใน สิบ อันดับแรก คือติดใน สิบ อันดับแรกที่วาฬเข้ามาซื้อเข้ามาช้อนมากที่สุด นะครับ ชิบะอันดับสองนะครับ หรืออันดับหนึ่งบางครั้งนะครับ แซง Ethereum ไปนะครับ อันดับที่สิบ คือ Kishu นะครับ ทำให้ราคานะครับของ Kishu มีการปรับขึ้นถึง เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือซื้อเก็บไว้นอก wallet นะครับ ไม่งั้น Kishu เนี่ยราคาจะไปแรงกว่านี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าดูนะครับเกี่ยวกับ Kishu เนี่ย อ่าในรอบนี้ เป็นไปได้ไหมว่า จะขึ้นอย่างรุนแรง นะครับผมบอกเลยว่าเป็นไปได้อย่างน้อยศูนย์หายหนึ่งตัวหรือสองตัว ผมว่ามีโอกาสกว่า Baby Doge นะครับในรอบนี้พอเวลามันขึ้นเนี่ยเพราะว่าคนถือน้อย นะครับวาฬมีแค่ตัวเดียวหลักๆนะครับ Baby Doge อะถึงแม้แม้จะมีวาฬตัวเดียวนะครับแต่เรายังเห็น พวก อ่า อ่ากองทุนต่างๆนะครับแล้วก็ใน ในกระดานแลกเปลี่ยนอย่าง Huobi ด้วยนะครับฉะนั้นพูดถึง Baby Doge เนี่ย Baby Doge นั้นไปได้ดีกว่านะครับในแง่ของกระแส แต่คิชุนะครับก็อย่าลืมบางทีมันก็อาจจะแซงทางโค้งก็ได้ ถ้าเกิดมันมีโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ออกมาเรื่อยๆแล้วมีโปรเจกต์ออกมาเรื่อยๆ Binance นะครับอาจจะรับคิชุก่อน Baby Doge ก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเชียร์ทางไซตามะมากกว่า ถึงแม้ว่ามีคนโฮน้อยนะครับแต่ก็อย่าประมาทเพราะว่าไซตามะตอนนี้ แก้โปรเจกต์ได้แล้ว นะครับ แก้โปรเจกต์ได้แล้วนะครับและโปรเจกต์กำลังจะเกิดขึ้นรอเงินอย่างเดียวถ้าเงินพร้อมเมื่อไหร่ กระดาน Binance อยู่ไม่ไกลนะครับและใครไม่เก็บกลัวติดดอย แล้วแต่เลยนะครับแล้วคุณไปเก็บทีหลังเนี่ย คุณจะน้ำตาเช็ดหัวเข่านะครับบางทีเนี่ยคุณตัดสินใจคุณเก็บก็ต้องเก็บเลยนะครับกลัวดอยก็ต้องช่างมัน นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย คุณกลัวดอยมากไปแล้วมันเข้าไปจริงๆอ่ะ มันก็ เสียโอกาสนะครับสำหรับการลงทุนของคุณ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม นะครับไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็เรามีกลุ่ม Kishu ด้วยทักเข้ามาที่เพจนะครับ และเราเนี่ย จะ ส่งรายละเอียดในการเข้ากลุ่มให้นะครับกลุ่ม Kishu โอเคครับเรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อ Starnet นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับเน้นย้ำเข้าไปศึกษาข้อมูลในการลงทุนในการซื้อเหรียญนี้ก่อน นะครับ ก็ เหรียญนี้นะครับในโรดแมปเนี้ยนะครับในช่วงไตรมาสที่สองก็จะมีการปล่อยเงินกู้นะครับการทำตู้กดน้ำ และขนมนะครับที่อยู่ตามห้างต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ อีคอมเมิร์ซนะครับอุปทานมีหมื่นล้านอ่าพันล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็การผลัก สามเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นราคาดีราคาไปต่อแน่นอน นะครับก็ลองเก็บเอาไว้ละกันลองเข้าไปศึกษาก่อนจะเก็บนะครับ ย้ำเตือนนะครับเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่า Kisu INU นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอ